ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ก็จะพาไปดูอีกฟากฝั่งหนึ่งของคาเฟ่นะครับ ก็จะมีแบบมุมนั่งเล่นนะครับ มุมให้ถ่ายรูปนะครับ ระหว่างนี้ก็ยังมีตัว footage อีกเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพยายาม insert เข้ามาให้นะครับ เดี๋ยวให้น้องนายพาเดินชมนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งหนึ่ง ก็จะมีที่นั่ง ชมวิว หลายคนที่มาที่นี่ก็จะเน้นมาถ่ายรูป เพราะว่ามันสวย
ระหว่างที่เราเดินก็มีลมพัดมาตลอดนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณน่าจะสักสี่โมง ห้าโมง ห้าโมงเย็นนะครับ แสงก็กำลังอ่อนๆเลย ช่วงเวลานี้ก็คาเฟ่ใกล้ปิดแล้วนะครับ เขาปิดห้าโมงนะ ก็โชคยังดีที่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ถ้าฝนตกนี้อดถ่ายเลย นี่ก็เป็นนกจริงนะครับ ชื่อนกอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่ใช่นกแก้วอ่ะนะ ที่นี่การตกแต่งร้านจะเป็นคล้ายๆกับเป็นกระจกซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ระหว่างล้อมรอบกระจกเนี่ยก็จะมี ต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ น่าจะเป็นต้นใบเตยปะนะครับ ก็ปลูกให้ดูสวยงามนะครับ ระหว่างนี้ก็มีภาพสวยๆมาฝากนะครับ จริงๆบรรยากาศที่นี่นะครับก็ feel รีสอร์ทนะ ผมว่าสไตล์รีสอร์ทได้นะครับ สำหรับภารกิจวันนี้นะครับ เราก็ อิ่มกันแล้วนะครับ กำลังจะเดินกลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่หมูกระทะนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็วันหยุดสามารถมาได้นะครับ ขับรถแป๊บเดียวนะ ประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าโลก็คือเดินทางจากกรุงเทพนะครับ สามารถมาเช้าเย็นกลับได้นะครับ
โอ้คันจังเลยเธอ เออเธอผ่อนคลาย
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างเอ้ยอ่ะเป็นไงบ้างอธิบายให้หน่อยสองคนเป็นไงบ้าง
อากาศดี ไม่หนาวไม่ร้อน วิวดี ลมดี อาหารก็ใช้ได้ค่ะ ไปกินหมูกระทะต่อร้านปิดแล้วห้าโมงเย็น
ล่ะ
วัง
อยากมาอีกไหมที่นี่
อยากมาครับ จะเปลี่ยนร้านเห็นมีหลายร้าน
เป็นไงนาย
คือว่าโอเคเลยล่ะ
ร้านรับหน้าไปร้าน
เราคนชอบแบบชิว
ไปเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะต่อ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนาย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปิ้งย่างครับ
ช้อนทองหมูกระทะปิ้งย่างนะครับ เป็นไงนั่งเอ้ย ระหว่างทางเป็นไงวิวสวยไหม
สวยมีแต่ภูเขา
ใช่ครับ
อยากกินหมูกระทะ
แม้แต่หมูกระทะตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ภูเขานะครับ ปิ้งย่างช้อนทอง ตอนนี้ ไหมไทยนะครับ <laughs> กำลังขึ้นบรรเลงอยู่
พามาแนวพี่เชน เราจะนั่งตรงไหนดีฝนคงไม่ตกใส่เราเนาะถ้าเรานั่งข้างนอก
ไม่ตก ไปเลือกที่เลย
อันนี้เข้าทาง
นี่ยังกับคอนเสิร์ตไหมไทยนะครับ จริงๆเมื่อกี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็ เขาใหญ่นะครับ ขึ้นฮอดเสาฟังลำนะครับ